พีกูว่ามึงสวยแล้ว
ทำไมวะ
มึงได้ไปถ่ายคลิปล้อเลียน My Office Mate ใช่ปะ
ใช่กูคิดว่างั้นนะ
คือเขาลงคลิปกล่าวถึงมึงด้วย มึงลองเปิดดูดิ
เฮ้ peapeel ผมไม่ชอบเลยที่คุณทำคลิปล้อเลียนผม ผมขอท้าคุณมาต่อยกับผมที่สตูดิโอ My Office Mate ของผม ผมบอกก่อนนะ ผมเอาจริง
เฮียอันนี้กูถามจริง อันนี้มันหนักกว่ามารีทารถถังต่อยอีกเนี่ย
กูว่าเขาอาจจะพูดเล่นก็ได้มั้งคงไม่จริงหรอกเฮียคนดังสักขนาดนี้
อันที่จริงถ้าพูดถึงชกมวยกูก็อยากไป Idol Fight อยู่แต่ว่าผู้ติดตามยังไม่ถึง
มึงไม่ต้องไป Idol Fight หรอกมาต่อยกับกูนี่
What the fuck เฮียแม่งรู้ได้ไงว่าเราพูดอะไรวะเนี่ย
ผมรู้ทุกอย่างที่คุณพูดแหละครับ
ไอ้เฮียกูว่านี่ไม่ใช่ละไอ้สัตว์กูว่าน่าจะของจริงว่ะ
เฮียกูว่าเราต้องโทรหาคนมาช่วยป่ะ
คุณอย่าคิดว่าคุณจะหาคนอื่นมาช่วยได้เพราะผมได้ส่งคนของ
เอางี้เดี๋ยวกูกลับก่อนนะ
เฮียเดี๋ยวกูไปด้วย
ผมไปหาคุณแล้ว หนีไปไหนไม่รอดหรอกเพราะคนของผมจะตามคุณไปทุกที่
เฮียแม่งเอาแล้ว
เฮียเอาไงดีวะ
กูว่าเราต้องช่วยกันซัดตุบว่ะ
สวัสดีครับผมเด็กฝึกงาน
เฮ้ยกูนึกว่าใคร
เด็กฝึกงานมาทำไมวะคือว่ามาออฟฟิศเมทฝากมาบอกว่าช็อกโกแลตบิสบีสอร่อยมากแต่เฮอร์ชี่อร่อยกว่า
กูตกใจหมดนึกว่าตัวจริงมา
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยกูนึกเหมือนมึงว่าตัวจริงเขาจะมาด้วยเนี่ย